สัตว์ทะเลลึกลับในตำนาน เป็นที่กล่าวขานของนักเดินเรือในอดีต มันมีขนาดใหญ่มหึมา น่ากลัว หิวกระหาย และพร้อมจู่โจมผู้ที่รุกล้ำเข้าไปในเขตแดนของมัน สัตว์ลึกลับในตำนานนี้มีชื่อเรียกว่าคราเคน คราเคนคืออะไร มันเคยมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้หรือไม่ และจะเกิดอะไรขึ้นหากคราเคนมีอยู่จริง คราเคนเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นเซฟาโลพอด เช่นเดียวกับหมึกยักษ์ หมึกยักษ์ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ที่มีความฉลาด และเช่นเดียวกัน คราเคนก็เป็นสัตว์ที่มีความฉลาดมาก มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลำตัวอ่อน จึงไม่มีกระดูกที่จะกลายเป็นฟอสซิล นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไม เราถึงไม่พบซากหรือหลักฐานการมีอยู่ของคราเคน ด้วยร่างกายที่ไร้กระดูก ยืดหยุ่นแต่แข็งแรงมาก ซึ่งผิวหนังของมันสามารถเปลี่ยนสีเพื่อพรางตัวตามสภาพแวดล้อมได้ นั่นจึงทำให้นักวิจัยจำนวนหนึ่งกล่าวว่า มันคือเอเลี่ยนที่มาจากนอกโลกเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อน ในปี 1930 มีรายงานการโจมตีเรือของหมึกยักษ์ นักชีววิทยาและผู้ชำนาญการคาดว่า หมึกขนาดมหึมาที่โจมตีเรือนั้น สาเหตุมาจากตัวเรือที่มีลักษณะคล้ายกับวาฬสเปิร์ม ที่เป็นศัตรูของหมึกยักษ์นั่นเอง และจากการให้การของผู้ประสบเหตุอ้างว่า หมึกดังกล่าวมีขนาดใหญ่ประมาณ 100 ฟุตเลยทีเดียว หากคราเคนมีลักษณะใกล้เคียงกับญาติของมันอย่างหมึกยักษ์ นั่นหมายความว่าคราเคนมีสมองขนาดใหญ่และฉลาดมาก มันจะต้องมีมากกว่า1ตัว และสามารถสืบพันธุ์ได้ ซึ่งหากเป็นเช่นนั้น คราเคนในอดีตอาจอาศัยอยู่ในทะเลลึกทั่วโลก เช่นเดียวกับหมึกยักษ์ในปัจจุบัน ดังนั้นมหาสมุทรในอดีตจะเป็นดินแดนหายนะของนักเดินเรือเลยทีเดียว มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับคราเคนว่า มันมีขนาดใหญ่เท่าเกาะเล็กๆ1เกาะ มีหนวดยาว 1,500 เมตร และมันสามารถดึงเรือที่มีขนาดใหญ่ให้จมลงได้ด้วยหนวดของมัน สัญญาณการปรากฏตัวของคราเคนจะรู้ได้เมื่อปลาจำนวนมากว่ายขึ้นมาบนผิวน้ำ เพราะปลาในท้องทะเลเหล่านี้จะกลัวคราเคนนั่นเอง จากเรื่องเล่าในตำนานต่างๆ แสดงให้เห็นว่าความน่ากลัวของคราเคนแผ่กระจายไปทั่วทุกผืนทะเล และนี่เป็นคำถามสำคัญว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากคราเคนยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน หากคราเคนยังคงอยู่ในมหาสมุทร มันจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกไปโดยสิ้นเชิง ชาวไวกิ้งคงไม่สามารถแล่นเรือไปยึดครองพื้นที่ต่างๆได้ หากมีคราเคนเป็นผู้ครอบครองมหาสมุทร และคริสโตเฟอร์โคลัมบัสคงไม่พบทวีปอเมริกาแน่นอน หากคราเคนยังอาละวาดอยู่ในทะเล แต่โชคดีที่เรื่องราวของคราเคนเป็นเพียงตำนานที่ไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้ แต่หากเราดูณปัจจุบัน ญาติที่น่ากลัวของมันอย่างหมึกยักษ์ทำให้เราไม่สามารถลืมตำนานของคราเคนได้อย่างแน่นอน ซึ่งณปัจจุบันโลกใต้ท้องทะเลเป็นที่ลึกลับกว่าอวกาศไปแล้ว ซึ่งนาซาได้มีการสำรวจดวงดาวอื่นๆมากมาย เพื่อเป็นโลกใบที่2ของมวลมนุษยชาติ แต่มหาสมุทรกลับกลายเป็นสิ่งที่ยากต่อการสำรวจ นั่นทำให้มหาสมุทรในปัจจุบัน ค่อยๆถอยกลับไปสู่ดินแดนแห่งความพิศวง ซึ่งหากโลกใบนี้ไร้ผู้คนอาศัยอยู่ คราเคนอาจครอบครองทั้งมหาสมุทรบนโลกใบนี้ก็เป็นได้ รู้หรือไม่ ศัตรูโดยธรรมชาติของหมึกยักษ์คือวาฬสเปิร์ม มีการพบซากวาฬสเปิร์มจำนวนมาก มีบาดแผลบนหลังคล้ายรอยถลอก และปุ่มดูดของหมึกยักษ์ขนาดใหญ่ และยังพบซากจะงอยปากของหมึกที่ไม่สามารถย่อยได้ในกระเพาะอาหารของวาฬสเปิร์ม ซึ่งหมึกยักษ์นอกจากเป็นศัตรูแล้ว ยังเป็นอาหารของวาฬสเปิร์มอีกด้วย